สวัสดีครับผม ภูผาครับ สวัสดีเพื่อนๆยูทูบเบอร์ YouTube ชาว YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม พี่ภูผารายงานตัวช่วงเย็นครับผม มื้อแลงพ้อกันพี่น้อง 3 ทุ่มนะครับ ไลฟ์สดช่วง 3 ทุ่มดึกๆแหน่จักหน่อย คุยกัน ติดเวลาคนอื่น ติดเวลาคนอื่น แต่เวลาตัวเองไม่มี <laughs> ใจเขาใจเราเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ อยากจะคุยเรื่องด่าน การเปิดด่าน การปิดด่านที่สระแก้วเนาะ จริงๆเราก็ไม่ได้มี เราไม่ได้มีพฤติกรรมที่ว่าจะไปโทษใคร แต่ในสิ่งที่เราพูดมันก็คือประชาชนคนไทยนะพี่น้อง ประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่มองดูแล้วว่ามันยังไม่สมควรเปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของประเทศไทยจังหวัดไหนเขาก็บอกเหมือนกันนะครับ ยิ่งคนสระแก้วเองอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลย ยังไม่อยากให้เปิด ผืนแผ่นดินเราทุกตารางนิ้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ที่ดินที่นาที่สวนของชาวบ้าน เมื่อหลัง 40 ปีที่แล้วป่านนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย ในพื้นที่ที่มีปัญหากันนะครับ ฉะนั้นมองว่ามันไม่สมควรที่จะเปิดนะครับ มันไม่สมควรที่จะเปิด เพราะว่าเขมรเนี่ย ขนาด 4-5 ข้อที่คุยกันในประชุมอะไร GBC ก็ยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับ เราคนไทยคนหนึ่งก็มองว่าไม่สมควรที่จะเปิดด่านตอนนี้นะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราทุกคนไม่อยากจะให้มันมีแบบนั้น ไม่อยากจะให้มันเกิดแบบนั้น เปิดขึ้นมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า เดี๋ยวเปิดมาก็ปิดอีก แน่ เปิดมาก็ปิดอีกจริงๆนะ เพราะว่ามันไม่เรียบร้อยไง ประชาชนคนเขมรเนี่ยส่วนมาก พูดยาก คบไม่ได้ต่อหน้าเราน่ะทำเป็นดีหมดแหละพอขึ้นบ้านเข้าบ้านเข้าไป ลับหลังเราไปเนี่ยโอ้โห ด่าเราเสียหายหายไม่ว่าจะเป็นใครเหมือนกันหมดนะครับ มาทำงานที่ประเทศไทยก็ได้ดีมีสุข พอเงินหมดแล้วก็ วิ่งลอด ช่อง ตามชายแดนเข้ามาอีก มันไม่ถูกต้องไง ฉะนั้นทุกอย่างจะต้องทำให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะ เปิดด่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไอ้การค้าเสรีเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะว่า คนไทยนะอยู่ในประเทศไทยอยู่ดีกินดีสบายมาก ใช้เงินรัฐบาลไทย นะครับ มันจะไป ขัดผลประโยชน์ของใครเราก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือมันมีอยู่แล้วล่ะ แม่ทัพภาค2แม่ทัพภาค1แต่ภาค2น่ะผมมั่นใจมาก แกแน่นอนผมรักมาก แม่ทัพภาค2แม่ทัพกุ้ง เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ แม่ทัพภาค2ตั้งแต่ฝั่งไหนล่ะ บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นั่นแหละ สรุปก็คือเราไม่สมควรเปิดครับ ยังไงก็ไม่สมควรเปิดแน่นอน ให้มันเรียบร้อยทุกอย่างค่อยมาว่ากัน ท่านนายกอนุทินก็บอกไว้แล้วว่าทุกตารางนิ้วของประเทศไทย จะไม่ให้เสียเขาว่าเงี้ยนะ ป่านนี้ผมไม่รู้ว่ายังไม่ได้ดูข่าวเลย น่าจะ ทูลเกล้าลงมาหรือยัง ชุดรัฐบาลใหม่นะครับ ทำดี ยุบสภามา งวดหน้าผมเลือก
12 ห้อง5 1บีกลับเข้าพื้นที่
คุณอนุทินต่อพรรครวมใจไทย28ครับ เอาให้แน่ เอาให้มั่นคง นะครับ ช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย ต้องคอย ดูสื่อดูข่าวตลอดเวลา ไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือยังไง นะครับ เปิดเมื่อไหร่ก็ได้ด่านเปิดเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ คิดว่า ให้มันเสร็จให้เรียบร้อย เราไม่อยากจะไป อะไรกับใครนะครับแผ่นดินเราเราอยู่ของเราได้ เราเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างค่อยเปิดก็ได้ดูสิ ใครมันจะเจ๋งกว่ากันใครมันจะแน่กว่ากันไม่ต้องไปอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้นอ่ะ ไม่ต้องไปยอมใครอ่ะ บ้านเราเมืองเรา เกิดมาตายครั้งเดียว ไปยอมทำไม ให้ระบบ ของฮุนเซนเขาจัดการของเขาเอง ผมคิดแบบนั้นนะ ผมคิดแบบนั้นไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็ช่าง ผมคิดเหมือนทหารนะ พี่น้องคนไทยส่วนมากก็คิดเหมือนกัน จะเปิดมาทำไมเปิดมาแล้วก็มีประเด็น เรื่องราวหลายเรื่องก็ยังไม่จบไม่สิ้น พื้นที่ทุกตารางนิ้ว1 ต่อ 50,000 1 ต่อ 50,000 เห็นแม่ทัพบอกแบบนั้นนะครับ มันน่าจะโอเค เขต
บัวสอง
สันปันน้ำเขตอะไรก็ช่าง มันก็ต้องได้1 ต่อ 50,000 ว2
ใบสลิปผมไม่เห็นมี
เดี๋ยวลงไป
ผมต้องรีบเอาไว้คิดก่อน
หาดูดีๆดูดีๆสิ นี่แหละพี่น้อง จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างเราก็ยังเป็นคนไทยคนไทยก็รักคนไทยนะครับ <laughs> เราเห็นใจคนที่อยู่ชายแดน อยากจะให้มันจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแบ่งสรรปันส่วนให้เรียบร้อยค่อยเปิดก็ได้ด่านนะไม่เป็นไรหรอก ช่วงนี้เปิดไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ไม่นานเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก เพราะอะไรเขมรน่ะ ขนสรรพวุธขนทหาร เข้าชายแดนไม่ใช่น้อยๆ นะครับ ขนเข้าขนเข้าไม่เคยขนออกเลย อนุสัญญา5ข้อประชุมอะไร GBC เขาก็ยังทำไม่ได้เลย นะครับให้เขาทำข้อนี้ให้ได้ก่อนนะครับเอาทหารออกไปถอยออกไปช่วยกันเก็บกู้วัตถุระเบิดอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าน่าจะดีกว่านะ ดีกว่าที่จะเปิดชายแดน นี่แหละ นะครับ อย่าเปิดเลยครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย ในเมืองไทยอย่าเปิดเลย เรามาพร้อมใจกันดีกว่า พร้อมใจกันปิดให้มันสนิทก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังนะครับขอบคุณทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ